สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนคร โดยเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะเซลล์พี่นกพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับรถรุ่น CL300 ค่ะ นี่ วันนี้มาสองสีเลยนะคะ ก็คือมาทั้งสีส้มและก็สีเทาค่ะ รอบก่อนนะคะทำคลิปให้ดูละเป็นตัว CL300 สีขาว เป็นตัว Standard นะคะ ก็คือไม่ได้ผ่านการตกแต่งอะไรมา แต่วันนี้มาอยู่กับสองคันนี้นี่อย่างหล่อเลยนะคะสองคันที่จอดอยู่ตรงนี้เป็นแต่งสไตล์ Scrambler ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูค่ะว่าเขาแต่งอะไรไปบ้าง แต่งหล่อจะจัดแบบนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่ และก็สามารถผ่อนรวมไปกับตัวรถได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ ไป มาเริ่มกันที่อะไหล่แต่งจากส่วนหน้ากันก่อนเลยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้ โดยส่วนหน้านะคะมี หนึ่ง ครอบไฟ สอง ตัวการ์ดไฟหน้านะคะ สาม ก็จะเป็นตัวการ์ดแฮนด์ สี่ ก็จะเป็นบังโคลนยกสูง มีสี่ชิ้นด้วยกันค่ะ ชิ้นที่ห้านะคะก็จะเป็นตัว ครอบด้านข้างหรือว่า side cover ตัวนี้นะคะ ให้มาเป็นสีดำ แล้วก็ชิ้นที่หกก็จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์ที่แปะกับตัว side cover นะคะ จะเป็นสติกเกอร์สีขาวตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวหนังสือคำว่า Scrambler นะคะให้มาอีกติดอีกหนึ่งตำแหน่งเดี๋ยวจะให้ดูทีหลังนะคะครอบข้างตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ส่วนตัวสติกเกอร์ตัวนี้หลักร้อยค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ห้าร้อย นี่แหละ เดี๋ยวขึ้นราคาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ชิ้นที่เจ็ดนะคะ เป็นในส่วนของที่พักเท้า ที่พักเท้าสีเงินตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็เนาะชิ้นที่แปดก็จะเป็นที่รองขาตั้งตรงนี้นี่ เป็นที่รองขาตั้งของ เอช ทู ซี นะคะ ราคาที่รองขาตั้งก็อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เป็นสีเงินเช่นเดียวกัน แปดชิ้นละมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูชิ้นที่เก้ากับชิ้นที่สิบกันค่ะ อันนี้จะเป็นชิ้นใหญ่ราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ ชิ้นที่เก้าก็จะเป็นในส่วนของ Engine Guard นะคะ ก็คือตัวนี้ตัวเป็น Engine Guard ก็ปกป้องเครื่องในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นชิ้นใหญ่แล้วก็ใช้เหล็กค่อนข้างแบบตลอดทั้งชิ้นเลย แล้วก็มีความหนา ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นะคะ สี่พันสามสิบห้า บาทนะคะ ในส่วนของ Engine Guard นะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของครอบหม้อน้ำนี่ ตัวนี้ครอบหม้อน้ำสีเงินนะคะ ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ค่ะ ไหลขึ้นมาในส่วนของชิ้นที่ สิบเอ็ด สิบสอง ค่ะ ก็จะอยู่ในส่วนของ ตัว บอดี้รถนะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ของ เอช ทู ซี นี่ตัวนี้นะคะ มีคำว่า ซี แอล อยู่ อันเนี้ยมีสองชิ้นหลักร้อยนะคะ ก็จะเป็นติดตรง อ่า ตรงตัวถังแล้วก็ตรง ครอบฝาถังน้ำมันนี่ เป็นสินค้าของ เอช ทู ซี นะคะ ลายก็จะเป็นลายแบบแคปล่านะคะ ตัวนี้ อ่า เป็นอีกสองชิ้นนะคะ ราคาก็ไม่แรงมากนะคะ สองชิ้นนี้หลักร้อยค่ะ ประมาณ สองร้อย กับ สามร้อย บาทนะคะ มาต่อรายการที่ สิบสาม กับ สิบสี่ กันค่ะ นี่เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ก็คือในส่วนของกระเป๋าข้างท้ายนะคะ แล้วก็แหลกท้ายนั่นเอง ตัวกระเป๋าตัวนี้นะคะ ราคาก็จะสูงหน่อยนะคะ เป็นกระเป๋าของกีวีนั่นเอง เออ เป็นกระเป๋ายี่ห้อนะคะ ที่แบบนิยมใช้กันกับรถมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างมาก ทั้งในส่วนของกล่องท้ายแล้วก็กระเป๋าข้างด้วย เดี๋ยวดูราคากันค่ะ ราคาค่าเสียหายนะคะ อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย กับ แปดสิบ ค่ะ นี่ เป็นกระเป๋าด้านข้างนะคะ ติดด้านข้างเนาะ ก็เอาไว้ใส่ของเวลาเดินทาง ชิ้นที่ สิบสี่ ค่ะ นี่ แหลกท้ายตรงนี้นะคะ แหลกท้ายตรงนี้ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ค่ะ อ้าว แล้วชิ้นที่ สิบห้า เราอยู่ไหนเนาะคันนี้นะคะ ชิ้นที่ สิบห้า อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปชิ้นที่ สิบห้า เมื่อกี้ติดในคำว่า อ่า สติกเกอร์นะคะ ที่มันมีคำว่า Scrambler มาด้วยนะคะ นี่ก็ติดตรงนี้ อ่า ติดตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงส่วนท้าย ตรงสวิงอาร์มนะคะ ติดคำว่า Scrambler ใส่ไปเลย ชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นที่ สิบห้า เป็นอะไหล่แต่งชิ้นเล็กๆนะคะ ก็คือจุกของน้ำมันเครื่องนั่นเองค่ะ มองเห็นไหมเอ่ย นี่เป็นจุกของน้ำมันเครื่องนะคะ อ่า เป็นสินค้าของ เอช ทู ซี นะคะ อันนี้ก็เป็นชิ้นที่ สิบห้า อันนี้ราคาก็ไม่แพง อันนี้ก็จะเป็นพอแต่งออกมาแล้วก็คือทั้ง สิบห้า รายการที่แต่งสไตล์ Scrambler ค่ะ ชุดอะไหล่แต่งที่ใช้เนี่ยทั้งตัว ห้าร้อย แล้วก็ตัว สามร้อย นะคะ ใส่ด้วยกันได้หมดด้วย dimension ของเขาเนี่ยมันเท่ากัน ดังนั้นในส่วนของอะไหล่แต่งที่ให้มาเลยสามารถใส่กันได้นะคะ ส่วนตัวที่แต่งขายเนาะของตัว CL300 เนี่ยแต่งออกมาเป็นสไตล์ Scrambler จากโรงงานเนี่ยมี สอง สีนั่นก็คือสีส้มแล้วก็สีเทาที่เซลล์พี่นกบอก โดยอะไหล่แต่งนะคะ ใช้ทั้งหมดเนี่ยของ CL300 ใช้อยู่ สิบห้า รายการนะคะ ส่วนของ CL500 นะคะ รายการอะไหล่แต่งเนี่ยใช้ครบทั้ง สิบเจ็ด รายการเลย ถามว่ามันดีตรงไหนนะคะ ที่แบบแต่งมาแต่งมาเลยเนี่ย สิ่งที่เป็นข้อได้เปรียบของสีเทากับสีส้มที่แต่งมาจากโรงงาน นอกจากเป็นการแต่งมาจากโรงงาน ไม่ต้องมาเสียเวลาแต่งเอง ไม่ต้องมาเสียเวลารออะไหล่แล้วเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือรายการอะไหล่แต่งทั้งหมดเนี่ยมูลค่ารวมนะคะ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน เกือบ สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ก้อนนั้นทั้งก้อนคุณไม่ต้องจ่ายเงินสดนะคะ สามารถเอาไปผ่อนรวมกับตัวรถได้เลย ในราคาที่เป็น finish look แบบนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแส เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะอ่าถามว่าประหยัดขึ้นไหม ประหยัดขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าถ้ารวม สิบห้า รายการแล้วเนี่ย อย่างที่บอกนะคะ ราคารวมๆมันประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้าไปรวมกับราคาตัวรถที่เป็น standard หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บอกเลยว่าตัวเนี้ยราคารวมๆออกมาแล้วเนี่ย ซื้อแยกแพงกว่าเกือบ หกพัน นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากประหยัดก็เอาตัวที่แต่งมาจากโรงงาน ข้อจำกัดมีแค่นิดหน่อยก็คือให้มาแค่สองสีคือสีเทาและสีส้มเท่านั้นค่ะ ส่วนท่านที่อยากได้สีอื่นนะคะ สีขาวนะคะที่ไม่ได้แต่งมาเนี่ยก็อาจจะต้องสั่งอะไรเพิ่ม แล้วก็แต่งเพิ่มเอา แต่ข้อดีคือไม่จำเป็นต้องซื้อทั้ง สิบห้า รายการนะคะ สามารถสั่งต่างหากแล้วก็เลือกเฉพาะอะไรที่เราชอบนะคะ ก็ทำให้ประหยัดขึ้นได้อ่าแต่มีข้อจำกัดอย่างเดียว คือซื้อแยกจ่ายสดค่ะ ผ่อนรวมไปกับตัวรถไม่ได้ ใครที่อยากเห็นรถจริงนะคะ รถสองคันนี้จอดอยู่ที่ชาญยนต์สว่างแดนดินค่ะ สาขาก็คือชาญยนต์อินฟินิตี้ค่ะนี่สาขาสวยๆ โดดเด่นอยู่ที่สว่างนะคะ ใครมาในตัวเมืองสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะคะ วิ่งเข้าตัวเมือง สังเกตมองหาในส่วนของอาชาญยนต์อินฟินิตี้นะคะ จุดสังเกตก็คืออยู่ติดกับปั๊มคาลเทคหรือเยื้องกับธนาคารกรุงไทยนั่นเองค่ะ รถสองคันนี้อยากเห็นรถจริง ยังสามารถมาชมได้นะคะ ยังมีจอดอยู่ แต่ถ้ามาแล้วไม่เจอ แปลว่าเขาไปอยู่กับเจ้าของแล้วนะ อาจจะต้องรีบมานิดนึงนะคะ คลิปนี้ก็พาดูรถกันแบบเต็มๆ ในส่วนของสไตล์การแต่ง ซี แอล แบบ Scrambler นะคะ ทั้งสองสีละ คลิปต่อไปจะพาชมรถรุ่นไหน อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วจะไม่พลาดรถรุ่นใหม่ๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆค่ะสำหรับคลิปนี้เซลล์พี่นกขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ